สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผมหลังจากเมื่อวานนะครับผมได้เดินทางไปขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับบริจาคนะให้แก่ทางโรงเรียนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็เดินทางมาขุดเจาะต่อเลยใกล้ๆเลยนะครับผมเขตอำเภอลำดวนนะครับผม ตอนนี้กำลังเจาะน้ำบาดาลอยู่นะครับเจาะได้น้ำแล้วนะครับผมบ่อนี้ความลึกนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับผม ผมเจาะไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับผมวันนี้ก็นะครับผมบรรยากาศช่วงเช้านะครับผม เช่นเคยนะครับผมวันนี้มาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการเจาะบาดาลหน่อยราคาค่าเจาะหน่อยนะครับผมเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือลูกค้านะครับสนใจกันมากเลยตกลงไอ้บาดาลเขาเจาะกันราคาเท่าไหร่นะครับผมเขตอีสานทำไมมันถูกที่อื่นทำไมมันแพงนะครับผมอีสานบางพื้นที่ก็ต้องเจาะแพงนะครับผมถ้าเจาะถูกก็จะขาดทุนนะครับผมอย่างพื้นที่ตรงนี้ที่ผมมาขุดเจาะวันนี้นะครับผมอยู่อำเภอลำดวนนะครับผมพื้นที่ที่มองเห็นไปไกลๆตรงนู้นนะผมบริเวณตรงนี้เขาเคยขุดเจาะไปแล้วหลายรอบแล้วไม่ได้น้ำกันนะครับผมมันจะมีรถพื้นที่ตรงนี้เจาะอยู่นะไปตรงนู้นก็เจาะกันแล้วสี่บ่อห้าบ่อนะครับผมไม่ได้น้ำกันเลยนะครับผม ผมมาขุดเจาะวันนี้ได้น้ำนะครับผมน้ำก็ถือว่าไม่ดีมากนะครับแต่แต่ก็มีพอได้ใช้นะครับผมชั่วโมงละประมาณสี่คิวต่อชั่วโมงนะครับผมก็คือ สี่พัน ลิตรนั่นเองนะครับผม อย่างบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมขุดเจาะอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทเจาะบาดาลอย่างเดียวให้ได้น้ำไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์นะครับผมหลายๆคนอาจจะมองว่ามันแพงนะครับผม แต่พอได้เห็นการทำงานของผมและว่าผมทำงานให้ท่านจะรู้ว่ามันไม่แพงนะครับผมเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยมันเจาะแล้วมันหาน้ำยากนะครับผมอย่างนี้มันเจาะสุดโลกเลยนะครับผมหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับผมผมไม่ใช่ว่ามาตีให้สามสิบสี่สิบแล้วก็เอารถกลับบ้านไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมคือผมจะทำงานให้สมกับเงินที่ท่านจ้างผมมานะครับผมท่านจ้างผมห้าหมื่นหกหมื่นผมก็ทำให้สมกับเงินที่ท่านจะเสียห้าหมื่นหกหมื่นนะครับผมอย่างรถผมมันเป็นรถใหญ่นะครับผมอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับผมมันก็ต้องมีความแพงนะผมน้ำมูกน้ำมันนะครับผมเติมอย่างบ่อนี้หมดไปแล้วหมื่นกว่าบาทนะค่าน้ำมันอย่างเดียวนะครับผมไม่รวมค่าแรงลูกน้องนะครับผม อย่างโซนไหนน้ำดีนะครับผมมันเจาะง่ายยี่สิบสามสิบเมตรห้าสิบเมตรได้น้ำนะครับผมค่าเจาะมันก็ถูกนะครับผมอย่างพื้นที่ตรงนี้รถเจาะเข้ามาหลายเจ้าแล้วนะครับผมร้องไห้กลับบ้านหลายเจ้าแล้วนะแต่อำนาจโซล่าเซลล์ไม่กลัวนะผมก็ยังมาเจาะและผมก็ได้น้ำอย่างที่เห็นนะครับผมถึงมันจะไม่ใช่น้ำที่มากมายนะครับผมแต่มันก็แสดงว่ามันมีน้ำนะครับผมเนี่ย นะครับผมน้ำนะครับผมนะที่เห็นก็ชั่วโมงประมาณสี่คิวต่อชั่วโมงนะครับผมพอพื้นที่ตรงนี้แน่นอนนะพื้นที่ตรงนี้สามไร่นะครับผมจะขุดโคกหนองนานะครับผมถ้าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องมีน้ำไว้หล่อเลี้ยงนะครับผม อันนี้ผู้ว่าจ้างผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าอยู่ที่ไหนพี่
อยู่ตะเคียนครับผม
ตะเคียนอำเภออะไรตำบลอะไรแจ้งหน่อย
อ่า เขตอู่โลกครับผมตำบล อู่โลกอ่าอำเภอลำดวนครับ
พี่เออสุสุรินทร์เนาะ
สุรินทร์ครับผม
อ่าผมถามก่อนพี่จ้างผมมาในราคานี้พี่ว่าแพงไหม
ก็ไม่แพงครับผมก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับผม
สมน้ำสมเนื้อนะแล้วผมก็ทำงานให้สมกับที่พี่จ้างผมมาเนาะ
ครับผม ครับผม
คือผมไม่หยุดตี บอกเขาหน่อยผมจะตีเท่าไหร่
ก็ตีเรื่อยๆครับตัวจะได้น้ำพอครับผม
ตีเรื่อยๆ จนกว่าก้านผมจะหมดจนกว่าน้ำผมจะพอใจ
ครับผม
ไม่มีการหยุดตี
ครับ
ครับผมอย่างนี้ผมก็จะตีไปร้อยกว่าเมตร
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เล่าเขาหน่อยว่าเขาเคยมาเจาะกันแล้วหลายรอบไม่ได้น้ำ
ครับก็มีหลายคนมาเจาะแล้วไม่ได้น้ำครับผม
ของพี่ก็เคยเจาะแล้ว
ครับผม
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผมก็คนอื่นเขาก็เจาะกันหลายรอบแล้วเขาก็ไม่ได้ผมก็เจาะแล้วก็ไม่ได้เหมือนกัน
เป็น ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม
วันนี้มาเจอผมเห็นน้ำเนาะ
ครับผมแต่เห็นน้ำแล้วชื่นใจ
ชื่นใจถึงว่ามันจะไม่เยอะไม่มากไม่มายแต่เรามีแน่นอน
ครับ ครับ
โอเคขอบคุณพี่มากครับผม
ครับผม
ครับ สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับผมอยากจ้างทีมงานโซล่าเซลล์ไปเจาะน้ำบาดาลนะครับผมเอาราคานะครับผมไม่มีราคาตายตัวนะครับผมคุยกับผมนะครับผมบอกผมนะครับผมบางคนไม่มีก็บอกผมตรงๆนะถูกผมก็ไปเจาะให้นะครับผมว่าบางคนอยากได้จริงๆนะครับผม เป็นคนคุยไม่ยากนะครับผมง่ายๆตรงๆนะครับผมปากหมานิดหน่อยแต่ผมจริงใจนะครับผมสวัสดีครับผม